สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนนะลูกเราจะเป็นการทบทวนนะคะตั้งแต่บทที่1ที่เราเรียนมาทุกบทเลยนะคะเพื่อที่จะสอบปลายภาคกันนะคะสำหรับวันนี้ ครูจะทบทวนตั้งแต่บทที่1ให้ก่อนนะคะก็คือเรื่องจำนวน นับ1ถึง20เลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังลูกพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูจำนวนนับตั้งแต่1ถึง20กันเลยนะคะ เด็กๆดูลูกช่องแรกคืออะไรคะรูปภาพนะคะรูปภาพผลไม้แล้วก็ตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็ตัวเลขไทยใช่ไหมคะเด็กๆดูนะลูกจำนวนแรกก็คืออะไรคะ1ใช่ไหมคะ1หอนออึงอ1ไม่เอก1นะคะ1แล้วก็เลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะคะ มะม่วง2 1 2สองอ2แล้วก็เขียนเป็นเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะคะ ฝรั่ง1 2 3สอาม3เลข3อาราบิกแล้วก็เลข3ไทยนะคะ แอปเปิล1 2 3 4แอปเปิล4ผลสออี4ไม่เอก4แล้วก็เขียนเป็นเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะคะ ส้มกี่ผลคะ1 2 3 4 5หออาหาไม่โท5เลขอาราบิก5เลขไทย5นะคะต่อไปมังคุด1 2 3 4 5 6มังคุด6ผลหออกก6เลขอาราบิก6เลขไทย6นะคะต่อไปน้อยนา1 2 3 4 5 6 7น้อยนา7ผลจอเอดอ7หาเลข7อาราบิกเลข7ไทยนะคะ ชมพู่1 2 3 4 5 6 7 8ชมพู่8ผลเลขอาราบิก เลข8ไทยนะคะ ต่อไปสับปะรดค่ะนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9สับปะรด9ผลกเอากไม่โท9นะคะเลข9อาราบิกแล้วก็เลข9ไทยแบบนี้นะคะต่อไปแตงโมลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แตงโม10ผลสออีบอ10 10มี1กับ0นะคะเลขอาราบิกแล้วก็เลข10ไทยมี1กับ0ไทยนะคะเลข10นี้จะเป็นเลข2หลักนะคะ เราได้อ่านจำนวนนับ1ถึง10กันไปแล้วนะคะอันนั้นคือเลขหลักเดียวนะคะเลข1หลักคราวนี้เราจะมาอ่านเลขจำนวน2หลัก ขึ้นไปนะคะจำนวน2หลักก็เริ่มที่10ไปจนถึง20นะคะ เด็กๆสังเกตภาพลูกแล้วก็ข้อความตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือนะคะดูภาพนะลูกในกล่องสี่เหลี่ยมอันแรกจะมีลูกแก้วในกล่องเท่าไหร่ลูก10ลูกนะคะแล้วก็จะอ่านว่า1 10 แล้วก็ไอ้กล่องสีแดงๆนี้ถ้าไม่มีก็ถือเป็น0ถ้ามีสีแดงลูกแก้วสีแดง1ลูกก็เป็น1เป็น2เป็น3ไปประมาณนี้นะคะ ตัวเลข2หลักนะคะเขาจะเรียกว่ามีหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะอันที่1เราจะอ่านว่า1 10กับ0หน่วยนะคะก็จะได้ว่าเลขอาราบิก1 10ก็คือ1กับ0เลขไทย1กับ0ตัวหนังสือก็สอีบ10ประมาณนี้นะคะ ช่องที่2อ่านว่า1 10กับ1หน่วย ก็จะอ่านว่าเป็น11อาราบิก11ไทยแล้วก็11ตัวหนังสือนะคะ ช่องถัดมาค่ะ1 10กับ2หน่วยก็จะได้เป็น12อาราบิก12ไทยแล้วก็12ตัวหนังสือนะคะ ช่องถัดมา1 10กับ3หน่วยนะคะอ่านว่า13อาราบิก13ไทยแล้วก็13ตัวหนังสือนะคะ ต่อมานะคะ1 10กับ4หน่วย เลขอาราบิกก็14เลขไทยก็14ตัวหนังสือก็14นะคะ ต่อมาค่ะ1 10กับ5หน่วย อ่านเลขอาราบิกก็15เลขไทยก็15ตัวหนังสือก็15ได้แบบนี้นะคะต่อไปค่ะ1 10กับ6หน่วยก็จะได้ว่าเป็น16 16อาราบิก16ไทยแล้วก็16ตัวหนังสือ ช่องสุดท้ายค่ะ1 10กับ7หน่วยก็จะเป็นว่า17อาราบิก17ไทยแล้วก็17ตัวหนังสือนะคะ ต่อมานะคะ1 10กับ8หน่วยเลขอาราบิกก็18เลขไทยก็18ตัวหนังสือก็18นะคะ ต่อไปค่ะ1 10กับ9หน่วยก็จะเขียนเลขอาราบิก1กับ9นะคะ ตัวเลขไทย19ตัวหนังสือก็19ช่องสุดท้ายค่ะอ่านว่าอะไรลูก1 10 2 10 2 10กับ0หน่วยใช่ไหมคะ เลขอาราบิกก็จะได้20 20มี2กับ0 20ไทยแล้วก็20ตัวหนังสือนะคะ เด็กๆคงพอจำได้นะลูกนะเรียนมานานน่าจะไม่ลืมนะสำหรับวันนี้ครูย้ายเด็กๆทำแบบฝึกหัดในสมุดเล่มเหลืองนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดสมุดแบบฝึกหัดนะคะวิชาคณิตศาสตร์เปิดขึ้นมาลูกเสร็จแล้วก่อนอื่นเด็กๆต้องทำไมก่อนคะเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันพุธที่25สิงหาคมพ.ศ. 2564นะคะเด็กๆฟังนิดหนึ่งลูกวันนี้อาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะคะเด็กๆเรียนวันไหนเด็กๆก็เขียนวันที่นั้นนะคะ เสร็จแล้วเขียนวันที่เสร็จเด็กๆก็เขียน0ถึง9เลขไทยก่อนนะคะเว้น1ช่องนะคะเสร็จแล้วก็เขียนเลขอาราบิก นะคะ0ถึง9เสร็จแล้วเด็กๆก็ขีดเส้น 1 เส้นให้ตรงเป๊ะเลยนะคะ เสร็จแล้วเขียนจงตอบคำถาม เด็กๆลอกโจทย์ไปนะคะ ข้อที่ 1 ให้วาดภาพไข่จำนวน 5 ฟองเห็นไหมคะ นี่คือตอบนะ เด็กๆก็กากบาทตามครูเลยตอบ เด็กๆก็ทำไมลูก เด็กๆก็วาดไข่ไปกี่ฟองคะ 5 ฟองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ มีลูกฟุตบอลกี่ลูกลูก เด็กๆก็นับ 1 2 3 4 5 6 มีกี่ลูกคะ มี 6 ลูก เด็กๆก็เขียนเลขอาราบิกละค่ะ ตอบ 6 ลูกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วข้อที่ 3 4 5 เดี๋ยวให้เด็กๆตอบเองนะคะ เรียนมาแล้วน่าจะเข้าใจนะลูก เด็กๆลงมือทำต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ เฉลยมาแล้วค่ะ ข้อที่1เด็กๆ ไข่กี่ฟองคะ ไข่5ฟอง 1 2 3 4 5 เด็กๆถูกไหมลูก ถูกต้องนะคะ ข้อที่2ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ6ลูก ข้อที่3ตอบเท่าไหร่ลูก 11 ข้อที่4ตอบ15 ข้อที่5ตอบ18ในใครถูกหมดทุกข้อคะ เก่งมากเลยนะคะครูคิดว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้เราจะพบกันแค่นี้นะคะ จะพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ